สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามฮานอยสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี่ก็ฮานอยก็มีเข้าจออยู่คู่หนึ่ง อยู่หน่อยหนึ่งกาชาดพี่น้อง จาก 67 เป็น 76 เนาะพี่น้องเนาะ กลับมา 67 เป็น 76 ถือว่าเข้าเจาะ เข้าซ้ำแตกแล้วพี่น้องเนาะ ก็เฉพาะกิจก็หลุด กาชาดก็เข้า 67 เป็น 76 กลับโต พิเศษ พิเศษก็หลุด ปกติมาเข้า 6 มาเข้าหลุด 6 พี่น้อง ได้ 26 VIP หลุด บัดนี้มาเบิ่งของวันที่ มาเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งของวันที่ 14 แล้วพี่น้อง ของมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็ลุ้นกันอีกพี่น้องเอ้ย ได้สอง ได้เข้าแตกจอพี่น้อง ไปต่อ ไปต่อวันที่ 14 มิถุนา 2567 เฉพาะกิจจับคู่ 90 90 70 67 วิ่ง วิ่ง 90 90 วิ่ง กลม 90 รอง 70 67 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 0 ลางเทื่อก็ไปตัวสำรองเด้อพี่น้องเด้อ ที่จัดเด่นให้ มักซื่อๆดอก ตัวจัดอันธรรมดามันก็มาได้หมดทุกตัวนะ คู่วิ่งนะ มาถึงตัวรองตัวนั้นล่ะ อย่าทิ้งตัวรองนำเด้อพี่น้องเด้อ กาชาด กาชาดจับคู่ 89 89 91 97 วิ่ง วิ่ง 8 8 9 วิ่ง 8 9 วิ่ง 8 9 วิ่ง กลม 89 รอง 91 รอง 97 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 9 พิเศษ พิเศษ 49 49 56 56 96 วิ่ง วิ่ง 49 วิ่ง 4 9 กลม 49 รอง 56 รอง 96 คู่วิ่งเด่น 9 เด่น 4 รอง 9 ลืมพี่น้อง โอ้ ขีด บ่ทันขีดอยู่พี่น้อง ปกติ ปกติ จับคู่ 98 98 78 78 97 วิ่ง 98 98 วิ่ง 98 วิ่ง กลมเด่น 98 รอง 78 รอง 97 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 9 VIP VIP จับคู่ 75 80 9 59 วิ่ง 75 75 วิ่ง กลม 75 รอง 80 รอง 95 รอง 59 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 7 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ฮานอยวันที่ 14 มิถุนายน 2567 พี่น้อง เฉพาะกิจจับคู่ 90 70 67 วิ่ง 90 กลมเด่น 90 รอง 70 รอง 67 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 0 กาชาด 89 91 97 วิ่ง 8 9 กลมเด่น 8 9 รอง 91 รอง 97 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 9 พิเศษ 49 56 96 วิ่ง 49 กลมเด่น 49 รอง 56 รอง 96 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 9 ปกติ 98 78 97 วิ่ง 98 กลมเด่น 98 รอง 78 9 เลข 78 97 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 9 VIP 75 80 95 59 วิ่ง 75 กลมเด่น 75 รอง 80 รอง 59 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 7 เอาพี่น้องแคปหน้าจอ ผู้ใดเข้ามาแล้ว อย่าลืมแชร์บอกต่อๆ กันไปเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ปู่นำนะ เพราะว่าเป็นกำลังใจ ปู่ได้จัดทำให้เลย ค่าคิดค่าเขียนเนาะพี่น้องเนาะ พอได้แต้มเดินดีๆ พอได้ค่าขีดค่าเขียนค่าสมุดปากกาไปนะเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ยอดไลค์ยอดแชร์ยับขึ้นมานำจักหน่อย ให้พี่น้องเอฟซีผู้ใดมาติดตามแล้วโชคหมานกันทุกคู่ทุกคนเด้อ ให้เงินนองทองไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง พ้อกันใหม่ชุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี